ลือกันอยู่นานนะครับ แล้วก็มีคำถามคาใจว่าสุดท้ายแล้วจะเปิดตัวจริงๆหรือเปล่า และล่าสุดนี้นะครับ Snapdragon แปดหกห้า Plus ก็ได้เดินทางมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับ โดยชิปรุ่นนี้นะครับมีการตีบวกอัปเดตขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับ อย่าง Snapdragon แปดหกห้า ธรรมดาเนี่ย มันจะมีความแรงอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยเพิ่มคำว่า Plus มาแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที ตัวนี้แรงขึ้นอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ นะครับส่วน จี พี ยู นะครับก็ยังใช้เป็น Adreno หกห้าศูนย์ ตัวเดิมนะครับ ไม่ได้อัปเดตอะไร ซึ่งจะมีการตีบวกในส่วนของ Qualcomm นะครับ เคลมว่าประสิทธิภาพในการเล่นเกมประมวลผลกราฟิกอะไรพวกนี้ รวมไปถึง frame rate จะนิ่งกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับ เขาเคลมมาว่า แปดหกห้า พันเนี่ยจะทำให้ภาพนิ่งกว่าเดิม เล่นเกมลื่นไหล ภาพเสถียรกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ อีกทั้ง Snapdragon แปดหกห้า พันนะครับยังมีการเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi หก และมีโมเด็ม เอ็กซ์ ห้าสิบห้า เหมือนเดิมนะครับ รองรับ ห้าจี อีกด้วย และ Snapdragon แปดหกห้า พันนะครับยังมีการรองรับหน้าจอค่า refresh rate อัปเกรดขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลย มีบลูทูธ ห้าจุดสอง ส่วนพวกหน่วยประมวลผล ไอ เอส พี หรือ ดี เอส พี ยังคงใช้เป็นตัวเดิมนะครับ เหมือนตัว แปดหกห้า ธรรมดาทุกอย่างเลย ทั้ง Spectra สี่แปดศูนย์ หรือ Texicon หกเก้าแปด ตามลำดับนะครับ รวมไปถึงระบบชาร์จเร็ว Quick Charge นะครับ สี่จุดศูนย์ และคาดว่าตัวชิป Snapdragon แปดหกห้า Plus เนี่ยจะใส่ใน Note ยี่สิบ Series แน่นอนครับ แต่ว่าที่ประเทศไทยของเรานะครับ อาจจะเป็น Exynos เหมือนเดิมนะครับ คงไม่ใช่ Snapdragon อีกตามเคยนะครับ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาฝากกัน ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ